สวัสดีครับ วันนี้มีรถตัดหญ้ายี่ห้อ MTD นะครับจะมาแนะนำให้กับลูกค้านะครับได้ทราบว่าวิธีการใช้งานยังไง และชิ้นส่วนมีอะไรบ้าง รถตัดหญ้าตัวนี้ก็จะเป็นรถตัดหญ้า MTD ขนาด สิบห้าจุดห้า แรงม้านะครับขนาดใบมีดอยู่ที่ สามสิบแปด นิ้ว เกียร์ทั้งหมดก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก เกียร์ speed ความเร็ว สามารถเดินหน้าได้ หก เกียร์ speed มีเกียร์ถอยหลังให้ด้วย จะมาพร้อมชุดถุงเก็บหญ้าจะมีแถมมาให้ด้วย วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับตัวนี้แค่เพียงขึ้นมานั่ง ตัวเบาะจะมีตัว safety ให้ด้วยนะครับ เวลาลุกเครื่องยนต์ก็จะถูกทำการปิดเครื่อง วิธีการใช้งานเริ่มแรกเพียงเราเหยียบคลัตช์ ใส่เกียร์คันเร่งขึ้น แล้วก็บิดกุญแจ พอเครื่องติดเราก็ปล่อยคลัตช์ตัวคลัตช์นี้ก็จะเป็นตัวเบรกพอเครื่องติดนะครับ ตัวนี้เราก็จะทำการขับเดินหน้าก็คือเราเหยียบคลัตช์อีกทีนึงเพื่อใส่เกียร์ ตัวนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าก่อนนะครับ ส่วนข้างขวามือตัวนี้จะมีทั้งหมด ห้า ระดับการตัดหญ้าตั้งแต่ระดับ หนึ่งถึงห้า ปรับความยาวสั้นของหญ้าปรับได้อยู่ที่ ห้า ระดับ ปรับระดับได้ตามความต้องการแล้วนะครับ เราก็ดึงตัวนี้เป็นตัวดึงให้ใบตัดหญ้าทำการตัดหญ้าครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม ยังไงมีอะไรสอบถามก็สามารถ สอบถาม ทาง Global House ทุกสาขาของเราก็ได้ครับผม สวัสดีครับ